พบกันอีกแล้ว ที่ช่องมาเที่ยวกับกรีนการ์ด วันนี้เรามาเที่ยว วัดพระแก้วกันนะคะไปดู รูปภาพฝาผนังมีชีวิต เป็นรูปโขนค่ะ
แต่เราเจออุปสรรคนะคะตอนแรก
ใช่ครับ ฝนตกแบบหนักหน่วงเลยครับ
ยิน
สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไปวัดพระแก้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่บนรถตุ๊กๆนะคะ
ครับนี่ครับ
วัดพระแก้ว
ที่ขับรถนะครับ
ที่กรุงเทพ
ครับผม
ไปดูรูปภาพฝาผนัง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตก
จะตกอะไรครับตกแล้ว
ตกอิ่มๆแล้ว
แล้วไปเจอกันวัดพระแก้วครับ
บ๊ายบาย
ที่วัดพระแก้วนะคะ เป็นไง
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำ จ้าเอ๋ อยู่ในนี้ยาวๆเพราะฝนตกหนัก สภาพ คนอยากมา คนพามา
ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์กันนะครับ
ตอนนี้เรายังอยู่ในอุโมงค์ตอน เพราะว่าเราหลบฝนกันตอนแรก
ใช
เรานั่งรถตุ๊กๆมา
่
แล้วก็มาหลบฝนกัน
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
ครับไปครับ
แม่ มาเดินมาหน่อยสิ แม่พากินเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างในวัดพระแก้ว
ตอนนี้เราอยู่ข้างในวัดพระแก้ว
เราจะไปดูอะไรกันก่อนพี่จีน
ฝาผนัง แต่มีโขนด้วยนะครับที่เนี่ยโขน
ไปครับ
บ๊ายบายเดี๋ยว
นี่กำลังเดินกันนะครับ
ถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายวิดีโอเหรอ นี่เราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่
ตอนนี้เราอยู่กิจกรรมฝาผนังกันแล้วนะครับ
นี่ครับหนุมานนี่ครับนี่หนุมานกับตัวอะไรเนี่ยครับคุณพุทธ หนุมานกับตัวอะไรครับ
รดน้ำกุมภกันไง
ทศกัณฐ์ในกุมภกัน
เดี๋ยวเราไปหาดีกว่าว่าห้องที่หนึ่งอยู่ตรงไหน
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่
สิ่งหมาเน่าลายน้ำ
ก็วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ห้องที่59เราเดินเข้ามาตรงนู้นก็จะถึงมันจะห้องที่66ทีนี้แม่จะมอบภารกิจให้กรีนหา ฉากที่หนึ่งห้องที่หนึ่ง ว่าฝาผนังห้องที่หนึ่งอยู่ตรงไหน โอเคไหม
ตอนที่มีรถดีก่อน
ไม่รู้สิตอนไหนไปหาดูกันดีกว่าว่าห้องที่หนึ่งอยู่ตรงไหน
ไปครับเราจะไปหาห้องที่หนึ่งกันนะครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรง
ห้องที่
จิ้งจอก
หมาเน่าลอย
559
น้ำ
ใช่
ตอนนี้อยู่ห้องที่59นะครับแต่ภารกิจก็คือ
หา
หาห้องที่หนึ่งให้เจอนะครับ เข้าใจไหมครับ
ครับ
เริ่มเลยปฏิบัติไป
นี่ครับ
นะครับภารกิจคือหาห้องที่หนึ่งอยู่นะครับ
หาห้องที่หนึ่งนี่ห้องที่56
46ครับ46
ห้องที่4
ภารกิจคือเดินหาอยู่นะครับ
นี่ค่ะ
ห้องที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ห้องที่35
เราหาห้องไหนอยู่ครับ
หาห้องที่หนึ่ง
เดินหาต่อยังไม่เจอ
9ห้องที่39เอ้ยที่9
ยังไม่ใช่ห้องหนึ่งยังหาห้องหนึ่งไม่เจอครับตอนนี้
แต่คือนะครับที่25
หนุมานถวายตัวไง ก็คือทางนี้เหรอ ตอนนี้เราเหมือนเดินย้อนกลับไป แต่ว่า
ใช่
นี่
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
น้องเคยผิดเรื่องน้องเคยผิดเรื่อง น้องเคยผิดเรื่อง เราการหาไม่เจอ
แล้วก็ไม่เหมือน มันไป
ตอนนี้ เราอยู่ห้องที่16
มีฝรั่ง
นี่เราอยู่ตรงห้องที่ โอ้ เหลือแล้วห้องที่สี่แล้วค่ะ จบแค่นี้จบแค่นี้
8 7 6 5 4 3
ว้ายเขาปิดครับนกกิน
เขาซ่อมแซมอยู่
เขาซ่อมแซมอยู่นะครับ
พระรามสงเนตรกับนางสีดาศตวรรษที่4
นี่ครับตามฝาก็จะมีกรไปด้วยนะครับ
ใช่ก็จะมีกรตามเสาก็จะมีกร
ตามเสานะครับมีกรอยู่
ว่าตอนนี้เป็นอะไรเป็นบทกล
นี่ฮะกรเนี่ย
เหมือนจะเป็น พระอุตวัน
สุดที่ ตอนเรามานี่ สุดที่ห้อง3นะเพราะว่าห้อง1ห้อง2ซ่อมแซมอยู่ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น QR code นะคะที่จะแสดงจิตรกรรมฝาผนังตั้งแต่ห้องที่1จนถึงห้องสุดท้ายเลยนะคะ
ครับ
มันก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษสแกนขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือภาษาไทยก็จะมีภาพแล้วก็อธิบายให้ฟังว่า ภาพห้องอันเนี้ยมันมี เกี่ยวกับอะไรในตอนนั้นบ้างคือดีอ่ะ
อ่า
ภาษาอังกฤษก็มีเอาไว้ให้ชาวต่างชาติสแกน
อ่า
มีหมดเลย178ห้อง
อืม
ไป
ซ่อมแซม
ครับ
ว่า มีแค่นี้มีแค่ห้องที่สี่
ไป
เดินไป สองนาที เห็นทรพีไหมคะ
ไปต่อเขาบอกกำลังซ่อมแซมอยู่ตรงนี้
ทรพี นี่ พายเรือ คนพายเรือ
พระพจน์กับการสัตว์รู้ กับ มันตามพระราม พระรามอะไรคะ
อันนี้ตอน อันนี้อะไร
พระรามที่รับนางสีดาเข้าสวน
อ๋อสำนักขา สำนักขานี่อ๋อ นี่ไง นี่ไงน้องเคยที่เมืองทศกัณฐ์หาเมืองไม่เจอ อ้าวเช้า อันนี้นอนหลับว่าอะไร อ๋อสบายเยอะ ห้องต่อไปกันครับ นี่หนุมานใช่หนุมานไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เอาทำไมหนุมานอยู่ข้าง
แต่อันนี้ก็จะหมดแล้ว
เสื้อสมุดใช่ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ นางลอยนางลอยใช่ไหม
ปวดมาอีกแล้วครับตอนนี้
กลับบ้านไปแล้วเหรอ นี่มาเลยครับ มาเลยแล้วเนี่ย หนุมานกับอะไรเนี่ย มากันใช่ไหม มากัน
ใช่ ดูให้หมดนะครับมาต้องมาให้คุ้มครับ
แล้วเราทางซ้ายยังไงอ่ะ
ยังวิรุณยังมุกอยู่เลย
เนี่ยนะวิรุณยมุก
มารับเข้ามุมต่อหน้าตลาด
วิรุณยมุก ครับ อันนี้เราเดินมาดูอย่าง แบบเนี้ย พ่อโค้ชนี่ตอนอะไรแล้วครับนี่หนุมานใช่ไหม ใช่หนุมานไหม
ได้ครับ
หนุมานทำอะไรทำไมโกรธ หนุมานจากสหัสเดชะครับ นี่สหัสเดชะลายใช่ไหมครับพ่อโค้ช
ครับ
พ่อโค้ชศึกมายาลาบไหมนะคะ นี่ครับหนุมานกับพี่ลุงจำนำ เป็น พ่อ ของพี่ลุง พี่ลุง หนุมาน ถึง นี่ครับ น่าเสียดายเลย ตรงไปแสดงว่า
ครับ
เออเขาจะกันตายแล้วพาไปดูทศกัณฐ์ตายหน่อย ไหนอะทศกัณฐ์ตาย
นี่
ใส่
ประวัติพระพุทธเจ้า แต่วัดนี้ก็เล่า รามเกียรติ์
นี่ครับเฮ้ย เออ ลินและพัททำอะไรเนี่ย นี่ นะครับ
อ้าว
นี่จ้ะในชักใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้ พวกเองหาอะไรกันในน้ำ
ตั้งทับตั้งทับ
แล้วฝั่งนี้เริ่มตั้งแต่ทศกัณฐ์ในนางวันทองลง เนี่ยกีนหนุมานมี8 กรเนี่ย
พระพจน์ไม่ได้ฆ่าตายเหรอ
โห
ใช่โอเครถครับ
ฮัลโหล
พระโพธิ์สัตว์พระ โห เรื่อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบต้นเรื่องเว้ย โอ้เมื่อก่อนเขาใช้พอสอเป็นสอเสือเว้ย
อืม
ดูดิ แต่ฝั่งนี้เป็นสอสาราแล้วฝั่งนี้เป็นสอเสือเลย
อันนั้นน่าจะอันเก่านะครับ
อันเก่าพอสอนี่เขาเป็นสอเสืออยู่เลยนะ เราจะเดินรอบวัดแล้วนะ
จบแล้ว จบแล้วกลับที่เดิม
จบแล้วครับจบแล้วครับ
แล้ว
จบแล้วทำไง
สวัสดีครับ
เจอกันทิป
คลิปหน้า
เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศวัดพระแก้วให้
ครับเดี๋ยวเก็บไว้ในกลับพระแก้วให้ดูนะครับ
ก็ใช้เลย